ต่อไปเรามาดูข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2566 ข้อ 6 ถึงข้อ 10 นะคะ ข้อ 6 ค่ะ ร้านค้ามีลูกชิ้นไก่ 50 กิโลกรัม มีลูกชิ้นปลามากกว่าลูกชิ้นไก่ 70 กิโลกรัม ถ้าร้านค้าแบ่งลูกชิ้นปลาใส่ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัม จากข้อมูล ร้านค้าจะแบ่งลูกชิ้นปลาได้ทั้งหมดกี่ถุง ข้อ 1 4 ข้อ 2 10 ข้อ 3 14 ข้อ 4 24 จากโจทย์นะคะ เราทราบว่า ร้านค้ามีลูกชิ้นไก่ 50 กิโลกรัม มีลูกชิ้นปลามากกว่าลูกชิ้นไก่ 70 กิโลกรัม โดยลูกชิ้นไก่มี 50 กิโลกรัม ดังนั้นนะคะ มีลูกชิ้นปลานำ 50 บวก 70 ได้เท่ากับ 120 ต่อไปค่ะ ถ้าร้านค้าแบ่งลูกชิ้นปลาใส่ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัม ร้านค้าจะแบ่งลูกชิ้นปลาได้ทั้งหมดกี่ถุง ลูกชิ้นปลานะคะมีทั้งหมด 120 กิโลกรัม แบ่งใส่ถุงถุงละ 5 กิโลกรัม ดังนั้นนะคะ ร้านค้าจะแบ่งลูกชิ้นปลาได้ทั้งหมดนำ 120 หารด้วย 5 นะคะ 120 หาร 5 5 คูณ 2 ได้ 10 12 ลบ 10 เหลือ 2 เป็น 20 5 คูณ 4 ได้ 20 ได้เป็น 24 ดังนั้นนะคะคำตอบก็คือ 24 ถุง ตรงกับตัวเลือกในข้อที่ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ ร้านค้ามีเชือกยาว 300 เมตร ตัดแบ่งเส้นละ 2 เมตรเท่าๆกัน แล้วขายไปเส้นละ 10 บาท จากข้อมูลถ้าร้านค้าขายเชือกหมด จะได้เงินกี่บาท ข้อ 1 1,500 ข้อ 2 2,980 ข้อ 3 3,000 ข้อ 4 6,000 จากโจทย์เราทราบว่า เชือกยาว 300 เมตร ตัดแบ่งเส้นละ 2 เมตรเท่าๆกัน คือการหารนะคะ ดังนั้นนะคะ ตัดเชือกได้นำ 300 หาร 2 ได้เท่ากับ 150 ต่อไปนะคะ ขายเส้นละ 10 บาท ถ้าร้านค้าขายหมดจะได้เงินนำ150 คูณ 10 ได้เท่ากับ 1,500 ดังนั้นคำตอบคือ 1,500 ตรงกับตัวเลือกในข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ แม่มีขนมชั้น 1 ถาด ตัดแบ่งเป็น 8 ชิ้นที่มีขนาดเท่าๆกัน แบ่งให้น้องนิดเศษ3ส่วน8ถาด แบ่งให้น้องนัดเศษ2ส่วน8ถาด จากข้อมูลแม่เหลือขนมในถาดคิดเป็นเศษส่วนเท่าใด จากโจทย์นะคะเราทราบว่าแม่มีขนมชั้น 1 ถาด ตัดแบ่งเป็น 8 ชิ้นที่มีขนาดเท่าๆกัน ดังนั้นขนมชั้นของแม่ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เป็นเศษ8ส่วน8ถาดนะคะ แม่มีขนมชั้นเศษ8ส่วน8ถาด แบ่งให้น้องนิดเศษ3ส่วน8ถาด ดังนั้นนะคะแม่ก็จะเหลือเศษ8ส่วน8ลบเศษ3ส่วน8เท่ากับเศษ5ส่วน8ถาด ต่อไปนะคะ แบ่งให้น้องนัดเศษ2ส่วน8ถาด เหลือนำเศษ5ส่วน8ลบเศษ2ส่วน8เท่ากับเศษ3ส่วน8ถาด ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อที่3นะคะ ต่อไปข้อที่9นะคะ กลุ่มแม่บ้านผลิตน้ำยาล้างจานจำนวน1ถัง วันแรกขายได้เศษ13ส่วน29ถัง วันที่2ขายได้เศษ7ส่วน29ถัง จากข้อมูลจะเหลือน้ำยาล้างจานเท่าใด โดยเราทราบว่า กลุ่มแม่บ้านผลิตน้ำยาล้างจานจำนวน1ถัง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็คือเศษ29ส่วน29นะคะ เราจะนำวันแรกมารวมกับวันที่2ก่อนนะคะ โดยวันแรกนะคะขายได้ 13 ส่วน 29 ถัง วันที่ 2 ขายได้เศษ 7 ส่วน 29 ถัง ได้เท่ากับเศษ 20 ส่วน 29 ถัง จะเหลือน้ำยาล้างจาน นำ 29 ส่วน 29 ลบ 20 ส่วน 29 ได้เท่ากับเศษ 9 ส่วน 29 ดังนั้นจะเหลือน้ำยาล้างจานเศษ 9 ส่วน 29 ถัง ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปข้อ 10 ค่ะ แม่ให้เงินกระต่าย 405 บาท กระต่ายออมเงินเพิ่มขึ้นเท่ากันทุกวัน โดยมีเงินรวมในแต่ละวันดังนี้ จำนวนเงินที่แม่ให้นะคะคือ 405 บาท กระต่ายออมเงินเพิ่มขึ้นเท่ากันทุกวันนะคะ วันแรกได้ 450 วันที่ 2 ได้ 495 วันที่ 4 ได้ 585 จากข้อมูลจำนวนเงินในวันที่ 3 และวันที่ 5 รวมกันได้กี่บาท เรามาดูจำนวนเงินนะคะ จากวันแรกที่แม่ให้นะคะ 405 บาท วันที่ 1 กระต่ายออมเพิ่มขึ้น ได้เป็น 450 บาท ดังนั้นเงินของกระต่ายนะคะเพิ่มขึ้น 45 บาท วันที่ 2 นะคะ เพิ่มอีก 45 บาท ก็ได้เป็น 495 ต่อไปค่ะ วันที่ 3 นะคะ เราก็จะนำ 495 บวกอีก 45 ได้เป็น 540 540 บวก 45 ได้ 585 ต่อไปค่ะ 585 บวกอีก 45 ได้เป็น 630 โจทย์ถามว่าจำนวนเงินในวันที่ 3 และวันที่ 5 รวมกันได้กี่บาท วันที่ 3 540 บาท วันที่ 5 630 บาท นำมาบวกกันนะคะ 540 บวก 630 ได้เท่ากับ 0 บวก 0 ได้ 0 4 บวก 3 ได้ 7 5 บวก 6 ได้ 11 ได้เป็น 1,170 ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อที่ 4 นะคะ